อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ตอกลูกปืนกับซีลออกมานะครับ ให้ตอกจากฝั่งนี้นะครับเนี่ย ให้เอาไขควง ตอกจากฝั่งนี้ดันเข้าไป ปิดจ็อบอะไร สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างทุกท่าน วันนี้ช่างแปงมีแนวทางการซ่อมเนาะ ซ่อมในลักษณะการ ถอดถังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกากบากถัง แล้วก็เปลี่ยนซีล แล้วก็เปลี่ยนตลับลูกปืน 2 ตัวนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องยี่ห้อ Electrolux นะครับ รุ่น EWF 10751 รุ่นนี้ทนมากนะครับ อาการก็คือถังหมุนไปแล้วมีเสียงนะครับ บางทีหมุนไม่ได้ฝืดนะครับ หมุนไปแล้ว บางทีใช้งานไปแล้วเครื่องหยุดกระทันหันเลยเหมือนมอเตอร์ไปไม่ได้ ก็คือลูกปืนมัน เสียนะครับ ลูกปืนมันแตกติดสาเหตุก็คือ ซีลรั่วเก็บน้ำไม่ได้ แล้วน้ำก็เข้าไปในลูกปืนนะครับ ทำให้ลูกปืนชำรุดเสียหาย แล้วก็ ทำให้แกนกากบากถังเนี่ย สนิมด้วยครับ คือสาเหตุหลักๆก็คือกากบาก หมดสภาพนั่นแหละครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าน้ำมันรั่วลงพูเล่แล้วก็เวลามันหมุนมันก็เหวี่ยง ก็มีน้ำกระเด็นข้างๆขอบถังให้โอเคเรามาดูวิธีการถอดนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็ ถอดตัวจุกปิดน็อตก่อนเนาะเพราะว่าเรา ต้องถอดฝาถังนะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตเบอร์8นะครับข้างๆอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ พอเราถอดน็อตข้างล่าง2ตัวซ้ายขวาเนาะจากนั้นก็ถอด ตรงนี้นะครับผม สองตัวเนี่ยซ้ายขวาข้างหน้านี่ไม่ต้องถอดนะเพราะมันเป็นส่วนหน้า ถอดแต่ที่เป็นส่วนหลังนะครับ โอเค จากนั้น ก็แกะตัวนี้นะครับ จะมีที่ล็อกเห็นไหม ล็อกตรงนี้แล้วก็ลื้อ เดี๋ยวเหลือข้างหลังประมาณ 2-3 ตัวเนาะ นี่ ด้านหลัง จริงๆมีอีกตัวหนึ่งพอดี มันหายตัวนั้น <laughs> ไม่มีมา ก็รื้อส่วนนี้ครับส่วนด้านหลัง แล้วก็รื้อ ตัวนี้ด้วยนะครับตัวน็อตยึดสายเนี่ย แล้วก็ถอด ฝาด้านหลังออก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน รอยที่มันรั่วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ FC เพื่อนช่างมองเห็นไหมครับเห็นรอยอะไรไหมครับเนี่ย รอยน้ำก็รั่วมาจากตรงนี้เนาะไหลเห็นไหม รั่วมาจากลูกปืนด้านล่าง โอเคเดี๋ยวจะถอดพูเล่ก่อนนะครับผม จากนั้นก็ ขันน็อตออกนะครับผม ขันน็อตออกก็ถอดพูเล่นะครับพอถอดออกมาแล้วเราก็จะเห็นนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมืดหาไฟฉายแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับผม ซีลมันรั่วครับซีลด้านในรั่วแล้วมันก็น้ำก็เข้าลูกปืนนะครับ ก็ทำให้ลูกปืนแตกนะครับผมฉะนั้นก็ต้อง เราก็ต้องถอดถังลื้อออกมาเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการต่อไปของช่างแปงนะครับ จากนั้นก็มาถอด ตัวยึดยางตัวนี้นะครับผมมันจะมีกิ๊บเขาเรียกมันจะมีตัวล็อกเห็นไหมพลาสติกล็อกก็ถอดออกมาเนาะ ถอดออกมาก็ ถอดยาง ถอดยางก่อน ครับ จากนั้นก็ถอดตรงนี้ เห็นไหม ถอดยางน้ำเข้าท่อน้ำเข้า จากนั้นก็ถอดตัวถ่วงนะครับตัวถ่วงที่มันมีน้ำหนักมากตรงเนี้ย จะได้เบาเนาะ จากนั้นนะครับผมถอดสายนี้ก่อนนะครับ สายแจ็คที่มันเสียบมอเตอร์เนาะแล้วก็สายเซ็นเซอร์ฮีตเตอร์ สายฮีตเตอร์ สายที่เกี่ยวข้องนะครับถอดหมดเลย นี่ก็เป็นสายเซ็นเซอร์ ฮีตเตอร์ครับวัดความร้อน สายกงสายกาวที่เสียบถอดให้หมดเลยนะครับ ถอดสายมอเตอร์ สายมอเตอร์ drain ก็ต้องถอด มอเตอร์ drain น้ำแล้วก็สาย ground มอเตอร์ใหญ่ จากนั้นนะครับ ถอดตัวน็อตยึดมอเตอร์เลยนะครับผม เบอร์อะไรบ้างนี่ แล้วก็ถอดสายมอเตอร์4ตัวนะครับมีทั้งหมด4ตัว ข้างในข้างหลัง2ข้างหน้า2เนาะ พอถอดครบมอเตอร์จะหลุดตกนะครับ ถอดมอเตอร์ออกมาดีนะที่น้ำไม่เข้ามอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ยังสวยอยู่เลย ให้เราเช็คโรเตอร์มันมีรอยไหม้ไหม ทุ่นมันอะ ไม่มีสวยโอเค จากนั้นเราก็ถอด ตลักยึดโช้คนะครับมันจะมีโช้ค ด้านในก็ถอดออกมา2ตัวเนาะซ้ายขวาโอเคครับ อันนี้ก็แนะนำให้ถอดตัวนี้ก่อนนะครับผม ส่วนเหล็ก ตัวนี้ก็ไว้งี้แหละ ถอดตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถอด ถัง ลงมาเลยนะครับ จะง่ายกว่า โอเคต่อไปได้จะรื้อถังนะครับ จากนั้นก็ถอดหินที่มันถ่วงนะครับเนี่ย หินที่มันถ่วงถังเนาะ โอเคถอดหินไป แล้วก็ถอด ลูกยางนะครับ จากนั้นก็ถอดน็อตนี้นะครับ จากนั้นก็ถอดตรงนี้นะครับ น็อตยึดถังต่างๆเนาะ จากนั้นก็ยกฝาดูนะเห็นไหม สกปรกเลยนะครับผม ทีนี้ก็ ต้องตอกถังออกนะครับ แล้วเราก็จะตอกถังออกนะครับ จากนั้นก็ถอดถังมาดูนะครับ โอเคเนี่ย อันนี้จะเป็นซีลนะครับซีลที่รั่ว ทีนี้ปัญหาเนี่ย ปัญหาคือ ตัวนี้ก็เป็นร่องสึกนะครับนี่ แสดงว่าต้องเปลี่ยนกากบากด้วยนะครับนี่ เกมเลยครับงานนี้ สรุปว่าต้องเปลี่ยนกากบากด้วย ไม่ได้เปลี่ยนแต่ลูกปืนกับซีลนะเพราะว่า มันเป็นร่องแล้วครับนี่ร่องสึก อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ตอกลูกปืนกับซีลออกมานะครับให้ตอกจากฝั่งนี้นะครับเนี่ย ให้เอาไขควง ตอกจากฝั่งนี้ดันเข้าไป ปิดจ็อบอะไร ถ้าลูกปืนด้านหน้าเนาะลูกปืนด้านหน้ากับซีลเนี่ยให้เราตอกจากด้านนู้นมาเนาะเอาไขควงแบนตีจากด้านนี้เนาะ ส่วนลูกปืนด้านหลังนะครับก็ต้องตอกจากฝั่งนี้ลงไปนะครับ ด้านหลัง ตอกลงไปเลยนะครับ ตอกแรงๆ อันนี้ก็ออกแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นลูกปืนด้านหลังนะครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขกากบาทก่อนว่ามันได้ไหมถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผมอันนี้ก็คือเป็นก้านถังแท้นะครับผม อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมถือว่าทนอยู่ครับใช้10 กว่าปีแล้วนี่ เพิ่งจะมาผุ ทีนี้ก้านถังแท้ให้ดูตรงนี้นะครับผม ก้านถังแท้ มันจะตรงนี้มันจะ เล็กกว่าตรงนี้นะครับเนี่ยจุดนี้จะใหญ่จุดนี้จะเล็กนิดนึงเนี่ยของแท้นะแล้วก็เหล็กตรงนี้จะเป็นสเตนเลสแท้ด้วยนะ แล้วตรงนี้จะเป็นบูททองเหลืองนะครับ ถ้าของเทียบตามท้องตลาดทั่วไปนะราคาถูกกว่ากันเป็นพันเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมนะไม่เชิงเป็นอลูมิเนียมแบบอย่างดีนะมันเป็นเหมือนอลูมิเนียมผสมตะกั่วนะ เหมือนเขาอัดเป็นปลอกเข้าไปใช่ไหมแล้วเขาก็กลึง ให้มันเสมอ ทีนี้ปัญหาน่ะพอมันนานๆไปมันเจอน้ำอ่ะ เจอน้ำไปมันผุ มันไม่ได้ผุแบบ ร้าวนะมันผุแบบเป็นรูพรุนเล็กๆอ่ะนึกภาพออกไหมเหมือนฟันอ่ะเหมือนฟันคนเราผุอ่ะ มันจะเป็นรูพรุนเล็กๆอ่ะทีนี้พอเป็นรูพรุนเล็กๆอ่ะเล็กๆที่ถี่มากอ่ะ เวลาใช้งานมันจะไปถูกับซีลนะครับเนี่ยมันจะมีซีลใช่ไหม ซีลมันจะสวมไปอ่ะเนี่ย ถ้าเป็นของเทียบอ่ะเวลาเจอน้ำยิ่งเจอน้ำบาดาลต่างจังหวัดนะ เวลาถูไปนะมันจะกินซีลนะครับซีลมันรั่วง่าย ฉะนั้นของเทียบเวลาใช้อ่ะใช้เต็มที่บางที ปี2 ปีก็รั่วนะครับบางทีเต็มที่อ่ะ 2-3 ปีก็รั่ว รั่วในลักษณะว่า ตัวเนี้ยมัน เป็นรูพรุนเล็กๆนะมันผุแล้วมันก็กินซีลพอมันกินซีลน้ำรั่วเข้าลูกปืนครับ ทีนี้ลูกปืนก็ติดทีนี้ก็น้ำรั่วเข้ามอเตอร์ด้วยบางที เนี่ยของแท้เขาจะเป็นทองเหลือง ทองเหลืองก็คือมันจะแข็งแรงนะครับแล้วก็มันไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ มันจะคุณสมบัติมันจะดีกว่ามากเลย ครับ โอเคเดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปนะครับ ครับผมแล้วก็มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นของแท้นะเห็นไหม เขาจะแถมน็อตมานะครับ ทีนี้มันเป็นน็อตสแตนเลสนะไม่กันไม่เป็นสนิมสแตนเลสแท้เลย ทีนี้ถ้าเราใช้ของเทียบเนี่ยไม่มีน็อตมานะทีนี้ไม่มีน็อตมานะเวลาถอดน็อตเก่าถอดน็อตเดิมออกจากก้านถังนะมันจะถอดยากนะ บางทีถอดจนหัวเสียเห็นไหม บางทีก็ถอดจนเกลียวเสียตัวนี้ถอดเกือบจะพังนะครับยาก ทีนี้พอเราได้ของเทียบหรือว่าของมือสองมาส่วนมากมันไม่มีน็อตเราก็จะเอาน็อตธรรมดาใช่ไหมน็อตธรรมดามันก็ไม่ใช่น็อตสแตนเลสไงก็ใช้ไปมันก็เป็นสนิมก็ผุขาดเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็จะประกอบครับ โอเคครับผม ต่อไปช่างแปงก็จะประกอบนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ใส่พูเล่นะครับ จุดนี้นะครับเคยเจอนะครับซื้อของ สมัยก่อนซื้อของมือสองมาปรากฏว่าใส่ตรงนี้ใส่ยากนะไม่รู้เหล็กมันบวมจากการตอกออกไงบางทีเขารื้อถัง ช่างเขารื้อถังมาขายไง เขารื้อแกนมาขายแล้วก็คอนตอกตรงนี้ตอกจนมันบวมครับพอมันบวมแล้วมันใส่ตัวนี้ไม่เข้าก็มีต้องปรับแต่งเยอะ บางทีซื้อของเทียบมาไอ้ตรงนี้ก็ไม่เสมอก็มีครับโอ้วุ่นวายครับ ส่วนมากมันไม่เป๊ะแต่ว่าตัวนี้ของแท้มันเป๊ะครับใส่ง่าย ก็ใส่ไว้เลยครับถังมันจะได้ไม่หลุด โอเคครับ ยางนี้นะครับค่อนข้างจะ ใส่ยากเลยยางจุดเนี้ยค่อนข้างใส่ยากมากครับ <laughs> ความยากให้คะแนน9เต็ม10เลยนะครับ เพราะว่ามายางมันหดตัวเนาะเวลาเราถอดออกมาข้างนอกยางมันเซ็ตตัวไง กว่าจะรัดได้ยากเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็ใส่สปริงรัด เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็ลอง test ดูเนาะ เวลาที่เรา test นะครับอย่าเพิ่งประกอบฝาหลังนะครับต้องดูก่อน ต้อง test ดูก่อนว่าน้ำมันรั่วไหมเพราะว่าบางทีจุดที่เรา ประกอบไปตรงซีลขอบถังเนี่ยตรงเนี้ย น้ำมันอาจจะรั่วได้เนาะบางทีเราประกอบไม่ดีไง ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งประกอบฝาด้านหลังเนาะ อันนี้ก็ต้องเก็บสายให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเวลาถังมันทำงานถังมันจะมีการแกว่ง ต้องเก็บสายให้ดีแล้วก็สาย cable tie รัดให้ดีนะครับ งั้นจะมีปัญหานะครับเวลาลูกค้าไปใช้ว่าสายมันจะเบียดกัน ต้องให้มันเป็นระเบียบเหมือนมันมาจากโรงงานนะครับ ก็เช็คดูน้ำไม่มีรั่วนะครับ พลาสติกรองสปริงก็ต้องใส่ให้มันครบดีนะครับถ้างั้นมันจะมีเสียง โอเคเรียบร้อยครับ ถ้าจะให้ดีก็ เติมน้ำเข้าไปในถังเลยก็ได้เติมน้ำให้เต็มไปเลยครับแล้วก็ดูว่ามีจุดรั่วตาม ซีลเพลาไหมซีลลูกปืนไหมมีน้ำซึมไหมแล้วก็ ส่วนที่เป็นประเก็นเนาะ อย่างนี้ชัวร์ 100% กว่านะครับโอเคแล้วหลังจากนี้ช่างแปงก็จะเทสน้ำให้มันเต็มถังเลย เอาน้ำยัดเข้าไปเนาะ โอเคครับผมส่งงานลูกค้าได้ก็ประกอบเรียบร้อย หวังว่าคลิปช่างแปงไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกด ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปช่องช่างแปงด้วยนะครับผมโอเคช่างแปงก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ